ไปชมข่าวแรกของวันนี้นะคะ ทางแม่ทัพภาคที่สองค่ะนำทหารกล้าร้องเพลงชาติไทย ณยอดภูมะเขือยืนหยัดนะคะ ปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยชีวิตค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำเหล่าทหารกล้าเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณยอดภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยและสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทย ธงชาติไทยที่โบกสะบัดก็คือสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีทหารไทยจะยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตไม่ให้สูญเสียแม้เพียงตารางนิ้วพลโทบุญสินได้กล่าวว่าธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยของแผ่นดินไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศซึ่งประกอบด้วยสามสีที่เรียกว่าธงไตรรงค์คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อวีรชนทั้งหลายที่สละชีพเพื่อชาติซึ่งได้มาซึ่งแผ่นดินที่เราอยู่สีขาวหมายถึงหลักคำสอนของศาสนาความใสบริสุทธิ์หลักธรรมที่เราต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละความส่วนตัวของท่านเพื่อดูแลคุ้มครองลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขมาแต่ช้านานมาแต่โบราณแล้วซึ่งทั้งสามสีนี้รวมอยู่ในผืนธงชาติ วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งที่แม่ทัพภาคที่สองถือเป็นโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ขัดแย้งไทยกัมพูชาและมาให้กำลังใจน้องๆที่ภูมะเขือและได้อัญเชิญธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยในพื้นที่ที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่ง และได้เชิญธงชาติพร้อมกับพาน้องๆได้ร้องเพลงชาติในพื้นที่นี้ขอให้ทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและช่วยกันรักษาธงไตรรงค์สามสีนี้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป ทั้งนี้หนึ่งร้อยปีแห่งวันพระราชทานธงชาติไทยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าธงชาติและก็เพลงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของความเป็นไทยคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกราชไม่ตกเป็นเมืองขึ้นหรืออาณานิคมของชาติใด รวมถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยทุกยุคทุกสมัยในการปกป้องรักษาแผ่นดินให้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันวันพระราชทานธงชาติไทยเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญคือการประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบ